เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้พวกคุณก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า World of Warships นะฮะซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็จะมาเล่น เรือประจันบานที่มีชื่อว่า König นะครับผมโอ้โหย ก็เป็นเรือรบประจันบานของเยอรมันนะครับ tier ห้านั่นเองนะครับผมโอเค ก็ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่านะ ก็เป็นเรือ König นะครับ นะครับ ก็อยู่ในห้องของ tier ห้านะฮะ ก็จัดว่าแจ่มแมวมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าเราเองก็ประมาทไม่ได้นะฮะ โดยเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกานี่ อันตราย อันตรายมากๆเลย โอเคไปครับ ซึ่งเรือลำนี้นะฮะบอกตรงๆว่าผมโคตรชอบเลย ปืนแม่นแม่น แม่นมากนะฮะ เพราะว่ามันมีส่วนเสริมทำให้ปืนใหญ่หลัก แม่นยำนะฮะ ไอ้พวกยุทธปัจจัยต่างๆนั่นเองนะครับ แถมความเร็วนั้นก็จัดว่ากำลังโอเคเลยนะฮะ ยี่สิบสามไมล์ทะเลอะไรอย่างงี้นะมั้ง โอเค ดูซิว่าใครจะเป็นเหยื่อรายแรกของเรานะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีเครื่องบินขับเข้ามาแล้ว เฮ้ยเครื่องบินมา ชิบหายแล้ว ซีวี ซีวี ซีวีเป็นไรเนี่ย ซีวีรู้ว่ายังไม่เข้ามาวะ ชิบหายแล้ว โอ้ยซีวีแม่งไม่ได้เล่นนะฮะ เออมันเล่นนี่หว่าแต่ว่ามัน มันไม่กลับมาบวกเอามันกลับมาแล้ว โอ้โหไม่รู้งานอีก ชิบหายแล้วโดนบอมแล้วเนี่ย ชิบหายปล่อยเข้าไปนะฮะความสุขเขา ไม่ใช่ตัวเรานะฮะ เราเจอเรือ โอ้โห นั่นคือเรือนั่นนี่หว่าเรือการ์ตูนนะครับ เดี๋ยวเราจะซันโวเขานะฮะ Fire yeah วู้สวยงามมาก บาแลม yeah หนึ่งหมื่น damage วู้สุดยอดบอกแล้วแม่งมันเจ๋ง เฮ้ยมันหันมาหาผมแล้ว มันอาจจะแค้นผมก็ได้นะฮะใครจะไปรู้ ใครจะไปเห็น น้องแน่ใจหรือว่าเอียงข้างแล้วจะให้พี่ yeah วู้ สุดยอด ยิงฟรีครับจังหวะนี้ น้อง น้องรู้ไหมว่ายิงฟรีเนี่ย น้องรู้ไหมว่าพี่ยิงน้องฟรีรู้รู้จักไหม ไปแล้วไปแล้วใครจะล้านช็อต ใครจะล้านโอ้ไม่ทันครับพี่น้อง อ๋ออ๋อ เย็ดเคมันจะยิงกูแล้ว มันจะยิงผมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องยิงแบบ อย่างนี้ ถึงจะถูกต้องนะหากเรา ดูสิว่ามันเขาจะหลบไหมอ้าว อันนี้ยังหลบนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเรือมันยังไม่ทันแต่ง เยี่ยมมาก เดี๋ยวต้องจัดเต็มให้เขาก่อนนะฮะ เราจะซันโบเขานะฮะ Fire yeah มาแล้ว yeah หนึ่งหมื่น damage สุดยอดไปเลย It's amazing ทำ damage ไปสามหมื่นแล้วนะฮะ โคตรจะ amazing มากเลย น้อง เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันมีไอ้นั่นอยู่ เรือดีๆอ่ะ เราต้องขับไล่ไปก่อนฮะ ต้องยิงดักประมาณนี้ โอเค น่าจะถูกนะครับ อ้าวถูกจริงๆด้วยโดนเข้าไปสองนัด เฮ้ยดีๆดีๆโอเคอย่างน้อยก็สั่งเพื่อนยิง เออยิงมันยิงมัน โอเคครับรู้สึกว่าด่านนี้จะหวานแมวเรามากนะฮะ ไอ้ศพนี้ต้องเป็นของเรา ศพนี้ของเรา ใครอย่าแตะนะเว้ย วู้ เอาไม่มันถอยหลังนี่มาโอ้อดคิวเลยพระเจ้า อดคิวอดคิว โอ้ไม่ไม่ อดคิวนะครับ โอเคเปิดฉากแรกก็จะว่า ทำได้ดีนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไปอย่างนั้นแหละ เผื่อเผื่อโดนนะฮะ ถ้าโดนนี่ก็อาจจะปาฏิหาริย์ อ้าวโดนแต่ไม่เข้านะครับ อ้าว โดนไป <laughs> โดนไปนัดดึงเฉย เฮ้ยดีๆอ่ะ เฮ้ย มันมีดีๆอ่ะเจ็ดเค ทางนั้นรู้สึกว่าจะมี ตอนนี้เราทำ damage ไปสี่หมื่นสองแล้วนะฮะ ตอนนั้นจะมี เรือลาดตระเวนกำลังเข้ามาครับ เดี๋ยวเราต้อนรับด้วยลูกตะกั่วนะฮะ Come on baby Fire Yeah โดน Citadel ไหม โดน Citadel Yeah โอ้ยไม่โดน Citadel อะไรวะ แต่ก็เจ็บหนักอยู่นะครับ วันนี้ไม่โดน Citadel เลยนะฮะ What the fuck แมวเฮ้ยลำนี้ก็ได้มา แจกคนละชุดนะ แจกคนละชุดโอ้ยมันยิงมาแล้ว ไม่เป็นไรหรอกครับผมมันเป็นเรือประจันบาน ผมคือเรือประจันบาน เอาแม่งหลบ บ้าเอ้ย โอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ซี วี ซี วี โอ้เราเจอนานแล้ว ซี วี เราอยากยิงนานเหลือเกิน ซี วี โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอห่านี่แม่งกำลังจะเอียงข้างแล้วกองโก เฮ้ยขอเถอะ ซี วี โอ้ยมันยิงไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องยิงต่ำๆหน่อยนะฮะ Fire นี่อย่างนี้ครับต้องยิงอย่างนี้ อุ้ยไม่โดนอะไรวะ โอ้ยยิงไม่โดน เฮ็ดเค ซี วี รู้สึกว่าจะถอยหลังมันเดี๋ยวดูแผนที่อะ ไม่ ซี วี อยู่เฉยๆ เยี่ยมเลย มันเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมากต้องยิงบริเวณต่ำๆเรือหน่อยฮะ อาจจะโดนห้อง Citadel เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องยิงบริเวณนี้ โอ้โหระเบิด เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ฮะ อ่ายิงบริเวณช่วงนี้ อาจจะได้ บูม yes วู้ เรียบร้อย ซี วี ยังไงก็เป็นของเรา โดน Citadel เรียบร้อย ทำ damage ไปหกหมื่นแล้วมั้งเนี่ยประมาณนี้ โอเค เฮ้ยมัน มันหันหน้ามาผมแล้ว หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเอียงข้างก่อน เฮ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เย้ หกหมื่นเอ้ยหกพัน โอ้ยโอ้ยมันยิงพลาดแล้วเพื่อนเอ๋ย สุดยอดสุดยอด จังหวะนี้ นาทีทองเราครับจังหวะนี้ครับ นาทีทองครับจังหวะนี้ ปะปะปาปา ปะปะปาปา ปะปาปา ปะเจ้าเจ็ดพัน โว้สุดยอด ตาย โอเคจบชนะ เย้ โอ้มันบอกไว้ก่อน จากว่าเป็นแมปที่มันมาก ในตังมาแสน อี เอ็กซ์ พี มา สองพัน ในที่สองของทีม อุปปะ พอดีผมมีพรีเมียมอยู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเกมที่สองกันต่อเลยนะครับ ไม่ได้ฮะมัน โอ้โหครั้งนี้รู้สึกว่าเราจะไม่ปลื้มนะฮะ แล้ว <laughs> ครั้งนี้เรามาอยู่ในห้องของ tier เจ็ดนะครับผมโอ้โห อันตรายแล้วพี่น้องเอ๋ย โอเคเขาอย่างว่ารู้สึกว่าคนจะไม่พออะไรอย่างเงี้ยมั้ง โอเคมาแล้ว ด่านนี้ไม่มี ซี วี นะครับ ก็จัดว่าโลกอกไป เฮ้ยแล้วทำไมปืนมันลอยได้วะเนี่ย โอ้ เอ เอ ลอยได้ครับ โอ้โห พลังงาน พลังงานบางอย่างอยู่ในเรือ โอ้ my god โอ้ my god โอเค เราจอดเรือ standby ไว้ดีกว่าครับ มีนางาโตะอยู่ด้านหน้าเรา โอ้ย สัน เฮ้ย เรือซิม ซิม โอ้ย ซิมถูกยิงนะครับ มันมีศัตรูอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย อะไรลอยมาเนี่ย เย็ดเค กระสุนลอยมา เดี๋ยวเรารอเรือประจันบานเพื่อนเราก่อน โอ้ย นิวยอร์ก โอ้ย ผมก็นึกว่าเรือประจันบาน tier เจ็ด โอ้ย แย่แล้วครับตรงนี้ อันตรายว่ะ ผมอาจจะสู้อันนี้ไม่ได้นะเนี่ย ถอยเรือก่อนครับ โอ้ยเชียวเอ้ย เข้าไปหนึ่งก็ยังดี เรายังไม่อยากเปิดการ์ดนะฮะ ใครจะไปรู้มันอาจจะโดนตอร์ปิโดก็ได้ โอ้โห ไม่โดนนะฮะ มันยิงตอร์ปิโดไม่โดน <coughs> โอเค เดี๋ยวเรายิงใหม่อีกรอบนะฮะ Holy shit เอ พี มายังไง เอ พี มา เราต้องปิดกาดไว้ก่อนฮะ เฮ้ย หลบได้เว้ย โอ้ย เอ พี มาอีกแล้ว อือหือ หลบได้ อือหือ สงสัยไปห้อยน้ำมาได้ไงเนี่ย ฟารากัสมายังไง ฟารากัสไม่อันตรายว่ะ เออโอ้โห โดนเต็มๆ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นเนี่ย เออ เนี่ยมาแล้วเนี่ย โอเค เข้าไปหมื่นกว่า โปรไฟล์ ผมมาเอามาเอามาเราต้องกลับก่อน เอาอย่ามาขวางครับผม เหนื่อยอย่าชนกัน เออ ชนกันจนได้ เดี๋ยวเราตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วครับ ไม่ปลอดภัย ไม่ได้นะฮะ เรือประจันบานมาสองลำ คราวนี้เราอาจจะแพ้นะฮะ หรือไม่ก็อาจจะอาจจะตายพร้อมๆกันด้วย มีฟารากัสทางนี้นะฮะอันตราย เราต้องหลบก่อนละ ไม่ได้ เป็นนิวยอร์ก นิวยอร์กเฮ้ย ไอหันปืนแล้ว หันปืนเร็วหันปืนเร็วหันปืนเร็ว อือหือ ไอ้นี่แม่งไอ้คลิปแลนด์ แก ปั๊บอืม มันแคปฐานไปแล้ว บ่าเอ้ย มองไม่เห็นตัว ไอ้นี่ก็เล็งยิงกูจัง อือ โอเค โดนไปหนึ่งครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ ตรงนี้มันมีฟารากัสอยู่นี่หว่า โอเคโดนไปสองครับ เดี๋ยวหลบก่อนนะฮะฟารากัสอยู่แถวนี้ เราต้องหนีแล้วไม่ได้แล้วครับโอ้โห เราต้องย้ายก้นออกจากตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่าเขาจะ มุ่งเน้นไปทางนิวยอร์กมากกว่านะครับ อะไรแล้วแม่งมันยิงกูแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่นะฮะมันไม่เห็นผม เฮ้ยคลิปแลน คลิปแลนกำลังเอียงข้าง หรือเปล่า มันต้องอย่างนี้ มาเลย It's amazing โอ้ yeah ตาย วู้ หลับไปอ่ะ ไกลหลับไปอ่ะเฮ้ยอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เอ พี มา อื้อโอ้ยยิงไม่เข้าโอเค เดี๋ยวต้องใจเย็นๆนะฮะ ยิงไปชุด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 อืมเรายิงไปชุดอย่างงี้ เราต้องพูดรัวๆฮะเหมือนเป็นการแรปอย่างหนึ่ง โอ้ยยิงไม่ ยิงไม่โดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ไหวแล้ว สถานการณ์ค่อนข้างแย่ฮะ เอฟารากัสอยู่ตรงนี้ครับ อือนั่นแหละ มันไม่โดนซิสเดลเลยให้ตายเหอะ ต้องยิงใหม่ครับ เฮ้ยมัน หายไปเฉยเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ให้ตายเหอะโรบิน มองไม่เห็นตัวปะโถมันหลบหลังภูเขาไงมันลดอัตราในการถูกตรวจจับ นะฮะ เออ โอเคโอ้โหอันนี้วิ่งแซงหน้าไปเลยเมียวโค โอเค พอที่จะแล่นหนีได้อยู่ครับ เป็นเรือที่โอเคนะผมบอกไว้ก่อน ลำเนี้ย ยิงไปชุดแล้วกันนะ ปิ้ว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  ใช้กระสุน เอช อี ดีไหมเนี่ย ถ้าเรือมันทำมุมแบบเนี้ยเราจะยิงยากนะฮะ โอ้ปืนแตกเย้ สุดยอด โอ้ยโอ้ย เอ พี มาแล้วไอ้ เอช อี ดิ ว้ายิงไม่โดนกระจอกเดี๋ยวเอ้ย เรือมันถอยหลังแล้วปล่อยมันไปครับ โอเค เราจะเราจะกลับมาบวกกันแล้วนะฮะไม่ได้ครับจังหวะนี้ เกิดมาเพื่อฝ่าฟันอุปสรรค เป็นเรือประจันบานแล้วไงวะ วู้มันต้องยิงแบบนี้ครับ ถึงจะสะใจ มันแมนเย้ สี่พัน ก็จัดว่าคุ้ม โอ้ my god อะไรกันเนี่ยโอ้ย เรือมาเพียบเลยชิบหายละ ชิบหายแล้ว เอ พี มา เออโอ้โหเข้าไปหน่อยนึง ไอ้เชี่ยแม่งมันเข้ามาบวกผมแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยช่วยกูด้วย ช่วยด้วยอืม โอ้โหมันอยู่ตรงนู้นไอ้ชิบหาย เออเออ ไอ้เหี้ย กูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหโดนลุมครับ เออปืนแตก ไม่เป็นไรครับโอ้ยกระสุน เอช อี ฉลาดมากเพื่อนเอ๋ย ไม่ได้ครับ เออ ผมกำลังเข้าปะทะกับเอ่อนางาโตะนะครับ ชิบหายแล้ว ช่วยกูด้วย ใครก็ได้ช่วยกูด้วย เออ เฮ้ยโอ้โหปืนแตกแล้ว บอมฟุโซ ไอเฮลมี ฟุโซช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยไอ้ห่า มึงไม่ช่วยกูวะ อืมไอ้นี่เล่นเป็นนี่วะ ต้องยิงตรงนี้มันครับ อือนั่นแหละ ฟุโซ ช่วยด้วยโอ้ my god no โอ้โหโอ้โห ยังยัง ขับเรือไปชนแม่งเลย อย่าไม่ได้ครับตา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 นาตาตาตา ตานาตานาตาตาตา เออ ลดไปห้าพันนี่คือจุดอ่อนของ เออนั่นนะฮะ ได้แล้ว เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยิงตรงนี้อื้ออื้ออื้อเออ เออขับชนมัน ชนมันเลย เออไม่ทันชิบหายนางโตะยิงก่อนครับ วู้มัน แต่คะแนนเราก็ยังนำอยู่ครับ เฮ้เท่โอ้ยมัน มันต้องปะทะแบบนี้ฮะถึงจะเป็นเรือประจันบานครับผม โอ้ยมัน ผมบอกตรงๆนะครับว่าเรือเยอรมันนี่บู๊มันมาก โอ้โหโหอันนี้ก็โดนลุมไม่แพ้เรานะฮะ โอ้ โดนเต็มๆแปรมเยเท่ ตายครับผมไฟไหม้สามจุดแบบนี้ เออ ตายครับ แต่คะแนนเรายังนำอยู่อ่ะ อันนี้จะตายไหมเนี่ย ไม่ตายนะครับแต่ว่าเจ็บสาหัส โอเค เห็นไหมบอกแล้วว่าชนะ โอเค ไปตามมาแสนแสนแปด โอ้ยคะแนนทีมที่สามโอ้ไม่เอาที่หนึ่งให้กูมาด้วย โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรมากครับผม ก็มาอีกเกมนึงดีกว่าครับมา พอดีกำลังมันนะไม่ได้ กำลังมันกำลังมัน โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่สามกันแล้วนะฮะตอนนี้ แล้วก็เป็นเกมที่จะปิดคลิปแล้วโอเคครับ โอ้เราเป็น top tier เพิ่งสังเกตนะครับผมเมื่อกี้นี้ ลุกออกไปเข้าห้องน้ำมานะฮะ เฮ้ยเราไม่ใช่ top tier ดิเราเป็น หัวทีมนะครับผม คือ top tier นั่นก็คือไอ้พวก tier seven tier เจ็ดนะครับผม รู้สึกว่าพักเนี้ยรู้สึกว่าจะมีดีๆค่อนข้างเยอะนะฮะ มันเป็นอะไรที่มันอันตรายมากๆเลย โอเค มาบวกกันต่อครับ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ พี่น้องเอ๋ย ดูซิว่าครั้งนี้จะบู๊ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็ลำนี้ก็ชนะมาสองตารวดแล้วนะฮะ ก็จ่ายว่าแม่งโคตรเท่เลยลำนี้ อืมแถมเท่แถมโหดด้วยนะครับ ทำเป็นเล่น แล้วผมว่าใช้กระสุน เอช อี ดีกว่า เดี๋ยวยิงยิงไปก่อน ยิงไปแล้วเปลี่ยนเป็น เอช อี นะครับ จะได้เผาเพราะว่ามันมีดีๆค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้มันหลบว่ะ เฮ้ยมันยิงมาแล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ยิงเรานะครับ แล้วไป โอ้อันนี้ยิงของจริงฮะ no เออโอ้ยไม่เข้า เกาะพี่นาน้อง เข้าใจเปล่า ต้องใช้กระสุน เอช อี โอ้ยโดน โดนกำแพงไปหน่อยนึง เออไม่โดน พระเจ้า อย่าเบาเรือก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องออกไปบวกทีเดียวนะฮะ เราเราติดแรปทำไมวะเนี่ย ติดแรปเหมือนเพื่อนผมฮะ เชียร์รอนมาครับ เฮ้ยอยากโอ้โหลูกนี้ไม่น่าใช้ เอช อี ก่อนเลย เมียปั๊บเย้สองพัน โอ้มันเห็นตัวผมแล้วมันก็เลยถอยแล้ว เดี๋ยวเราจอดเรือตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามันหันมาฮะเดี๋ยวเราจะ fire แบบ โหดๆนะแบบล็อกๆนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะหันมาแล้ว เตรียมพร้อม fire มาแล้ว fire yeah วู้ฮู้ สุดยอด yeah Citadel
Target penetrated.
thank you forever โอ้ยมันล้านช็อตไปแล้ว ศัตรูล่าถอยแล้วครับ ฝั่งนู้น
All stations, protect that target.
เอาบอกเพื่อนก่อน ทางนั้นกำลังวุ่นวายกันเลยครับ จะได้เตือนเพื่อนเพื่อนบางคนจะได้กลับไปสนับสนุนพวกดีๆฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นมีดีๆอยู่สองลำกำลังบวกกันอยู่ ก็ไม่ได้ครับผม ทำ damage ไปหมื่นสามก็จัดว่าคุ้มแล้ว คือพวกเรือ tier ห้า tier หกเนี่ยไม่ค่อยจะได้เสียตังค์อะไรมากเท่าไหร่ไม่เหมือนพวก tier แปด tier เก้าอย่างเงี้ยฮะ tier สิบไม่ต้องพูดถึงครับตัวผ่านเงินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคการที่คุณจะเล่นถึง tier สิบนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเลย โอ้ shit มีบางอย่าง cap ฐานนะครับ
Protect the base.
กันฐานก่อน เดี๋ยวเข้า มีบางอย่าง cap ฐานนะฮะ คงเป็นพวกดีๆยังไงเลย ไม่ได้มาจุ อันนั้นก่อน ไม่ได้แล้วครับ เราต้อง เราต้องไปป้องกันฐานนะฮะตอนนี้ เพื่อนๆ ช่วยกันฐานก่อนเร็ว โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โหศัตรูมาทางนี้เพียบเลยครับ ทีม come on มาช่วยกันก่อนทีม เดี๋ยวนะครับเราเจอดีๆแล้ว นั่นก็คือมินิคาเซ
Concentrate fire on the designated target.
มินิคาเซเหรอ ปึ๊บเยี่ยม ถูกต้อง เฮ้ยตอนวิดีโอมา โอเค เราหลบได้เว้ย มินิคาเซซันโบมินิคาเซครับ ด้วยกระสุน เอช อี ของเราโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง เออยิงไปอีกครับ ด้วยกระสุน เอช อี ของเราโอ้ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน พระเจ้าจอร์จ เร็วเข้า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  อือหือมันไม่สนใจเราฮะมินิคาเซ มินิคาเซ ซีมองเทงซะเถอะแก เอ้าทำไมยิงไม่โดนวะ อ๋อมันถอยหลังนี่เอง ต้องเปลี่ยนเป็น เอ พี ครับ ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ แอตแลนตาด้วย ตอนนี้เราต้องซื้อเวลาเพื่อนก่อนนะเพื่อนกำลังแคปฐานครับ เราต้องเป็นหน่วยพีชีพแล้ว หน่วยแอตแลนตาอะไรมึงเนี่ยอือหือ ไฟไหม้ no ไฟไหม้แอตแลนตามึง มันรู้งานครับว่าผมจะซันโว รู้งานเหรอฮะ รู้งานแล้วไง เออห้าพันอย่างนั้นแหละถูกต้อง โอ้ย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 
All forces, provide cover for that target.
เฮ้ยมีคนคุ้มกันเรา เฮ้ยคุ้มกันเราโอ้ยหายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Problem solved, sir.
โอ้ไม่โอ้ไม่เชียดเชียด เออโอ้โหน้ำแตกงานนี้ไม่รอดว่ะ
The ship is on fire. Line. We're flooding quickly.
งานนี้ผมไม่รอดแน่เพื่อนเอ๋ย ยุทธปัจจัยของผมตอนนี้กำลังโคดาวหนึ่งนาทีครับไม่ทัน ผมตายแน่นอน ยังไงซะต้องซื้อเวลาไว้ให้เพื่อน โอ้ยไฟไหม้อีกสามจุด เชียแอตแลนตาแม่งมึนว่ะ มึงมึนเหรอฮะมึงมึนเหรอ มึงมึนแล้วไง เฮ้ยยิงไอ้นิวเม็กซิโกอ้าวตายเย่
Enemy cruiser destroyed.
นี่ความมึนของมึง จำไว้ เออหนึ่งหมื่น โอเค see you tomorrow อ่าตาย น้อยแล้วก็ซื้อเวลาให้เพื่อนไปพอสมควรนะครับ โอเคชนะนะครับผม เฮ้ยทำ damage ไปสามหมื่นได้ตังมาหนึ่งแสนห้า โอเคครับโอเคจัดว่าเยี่ยมมากเลย อุปปะ สุดยอดไปเลยครับผม <coughs> โอเคพอดีผมมีพรีเมียมอยู่นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาเล่นเฉยๆกับเรือ König นะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็อัดเรื่อยๆนั่นแหละครับไม่ต้องห่วง ก็เนื่องจากว่ามีงานเยอะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ สวัสดีบ๊ายบายครับผม โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะจากลาเดี๋ยวขอแต่งนี่โชว์กัน เอ่อ เอาไหนดี skill อันที่สาม อันนี้ก็ดีบวกระยะหาตอร์ปิโด อันนี้ก็ดีเพิ่มยุทธปัจจัย ผมว่าไม่เอาอ่ะเอานี้ดีกว่า ลบสิบให้กับการเตรียมยุทธปัจจัย จัดไปเย้ โอเคครับ สวัสดีบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้เย้